โอ้ลบแปดสิบอะไรอ่ะกระสุนกูไปไหนอ่ะ
แฟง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 
My ult is ready. Shut down.
Spike planted.
Beautiful.
One enemy remaining.
Death is cold, friend.
ไม่เห็นว่าเขาเดิน
No distraction.
เฮ้ยสวยช่วยดิ
ไอ้ก็ไอ้ก็ไซเฟอร์ไซเฟอร์
One enemy remaining.
กูไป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 
ฆ่ามันดิ
อยู่ไหน
Your best. Just wasn't enough.
ใต้ตีนใต้ตีน
Spike down A.
ผมมาติอยู่ฮอแป๊บนึงอย่าเข้าอย่าเข้าอันติอยู่ฮอ
อ๋อเนี่ยกูไม่เคยชนะเลยพอว่ะ
Our spike's down. Still in sight. Never.
No more.
เฮ้ยเสียงอยู่
Deploying drone.
อยู่กันเต็มอ่ะเป็นกูตลอด
อยู่ข้างบนนะ
Revealing area.
Like I never left.
ดูหลังไปทำไปนะกูดูข้างหน้า
Spike planted.
ข้างบนข้างบน heaven
กดเกาะข้างบน
One enemy remaining.
บน
ไม่พัง
เจ็บเจ็บเจ็บไอ้
ตัวสแปม
ไว้มันเจ็บไว้มันเจ็บไว้มันเดียว
กูจะตายว่ะ
โอ้โหโดนหนักตาย อยู่ main ตัวอยู่ main กับ window main สองตัว
Target B. Flooding them.
เศษร้อยยี่นะ
It's you and me.
โอ้ตายแน่เลย
เดี๋ยวอยู่ข้างนอกอ่ะไอ้ไว้อ่ะ
You had your fun. My turn.
Here. Joke's over. You're dead.
เสียวแฟดแฟดจะมาแล้วมันไงมาแล้วหนึ่ง
พูดยิงเลยอ่ะ
และทางเนี้ย
มันมองไม่ได้อ่ะมันไม่กลับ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 เม่กลับเม่กลับเม่
Spike down B.
กลับไปแล้วกลับมาได้ไหม
ไปดูไข่ติดบายได้เพื่อนบายเก็บสไปร์มา
One enemy remaining.
เฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวบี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 ไปซ้ายอุ้ย
ว้าว
โคดุโคดุ
เนี่ยดูจัด
เดี๋ยวพี่ตัวพี่ไปหน่อย
Neutralized. Revealing area.
อ้าวโถ่เอ้ยมันไม่แพ้
แคมเบอร์อยู่ไหน
Stay down.
แคมเบอร์หายอ่ะ
One of these.
I don't think so. Teleport ready.
For you.
Ah.
One enemy remaining.
That's three. So close.
Cutting their vision. Last player standing.
แอตเตอร์ร้อยยี่สิบ
One enemy remaining. thirty seconds left. Reloading.
Hostiles gone.
Reloading.
Teleport's ready.
มันเข้ายังเข้ายังอะไรวะไม่ถึงว่ะ
เลือดไม่มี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 
Spike planted.
นอนเลยพี่
เลยหน้าสี่แปด
One enemy remaining.
โอ้ย
Don't resist.
โอ้ยโดนไปไอ้นุ้ยตายตรงไหนวะ
Your duty is not
ผมก็เข้าทีหลังเพื่อนเลยนะครับเฮ้ยพี่เต้หายละ
One enemy remaining.
สวย
You were pitiful.
Deploying drone. Dead and done.
One enemy remaining.
My ult is ready.
ข้างนอกสองตัวเลยนี่ข้างนอกข้างนอกหมดเลย
อ๋อ
ไอ้ตัวว่าหาแบบตัวว่าโดน
ชอบไม่ยิงหัวมันอ่ะ หนูเป็นอะไรวะเนี่ย
Drop in a smoke.
Nowhere to run.
One enemy remaining.
My ult is
สวย
ว้าว
เร็ว
ข้างใต้ข้างใต้
ยิงใครก่อนแล้วทำไมกูตายวะ
Get out of my way.
ดูหน่อยดูหน่อย
แตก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 แล้วแตก
เหี้ยตกเฮ้ยซ้ายซ้ายพุ่งอ่ะแล้วก็ไปซ้ายไปซ้าย
ไป
Enemy remaining.
กำลังจะไปแล้วปัจเย็น
โอ้
Attackers win.
ฮะ